ก็สวัสดีนะครับ คนรักชวนชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เย็นๆสักหน่อยแล้ว ผมพามาดูชวนชมที่เอาออกมา ตากแดดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะ ก็บางต้นก็ มีดอกกำลังสวย ติดฝักแล้วก็มีนะครับ กลุ่มนี้คือได้เปลี่ยนดินประมาณ 20 กระถางนี่แหละที่เอาออกมานะครับ ก็ได้รดน้ำเช้าเย็นเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนนะครับช่วงหน้าร้อนแล้ว มาเดินดูก็โอเคนะ บางต้นก็ จากที่ใบไม่ค่อยมา ตอนนี้ใบเริ่มออกมาแล้วนะครับ พวกด่างนะครับ เล็กๆเนี่ย คือใบเริ่มออกมาแล้วก็ต้นใหญ่เนี่ยรากเริ่มเดินแล้วก็ให้ดอกให้อะไรแล้ว อย่างต้นนี้เนี่ยเป็น นั่งแท่นนะครับ ติดทุกกิ่ง เดี๋ยวรอดูดอกเขาอีกทีหนึ่ง มีเจ้าหนอนมาเยี่ยมและแอบอยู่ เจ้าหนอนน้อยแอบ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาเขาออกนะครับไม่งั้นแล้วมันก็จะกินใบของเราเกลี้ยงหมดเลย บางต้นก็กิ่งยืดยาวนะครับ หาแสงจากที่เดิมของเขาเนี่ยที่เอาไว้เนี่ย มันก็มีแสงลงอยู่นะครับ แต่ว่าจะเจอแสงอยู่ช่วงประมาณช่วงกลางวัน ช่วงเช้าช่วงเย็นจะไม่เจอแสง นะเราเอาออกมาดูแสงเลย จากที่ได้งดน้ำไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ บางรากของเขาเนี่ยเขาทิ้ง อันนี้คือลักษณะของการทิ้งรากทิ้งกิ่ง กิ่งของเขาเนี่ยมันจะหักเอง มันจะเน่าแล้วก็สุดไปเองแล้วก็เหมือนกันกับรากนะครับ มันจะแห้งแล้วก็ พอเราเอามือไปเด็ดออกเนี่ย มันจะขาดออกเป็นท่อนมาเลยนะครับ แทบไม่ต้องตัด นะคืออันนี้ก็คือกลไกวิธีการรักษาตัวของเขานะครับ ก็ป้องกันการ เน่าการอะไรได้นะครับ รากก็ รู้สึกว่าแข็งแรงบางต้นก็กิ่งยืดยาวมาก อย่างต้นนี้ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์จากการนั่งแท่นเหมือนกันนะครับ กิ่งตรงกลางนี่ฉีก เพราะว่า โดนไม้หล่นใส่นะครับ กิ่งฉีกแต่ว่าไม่เน่าไม่ตายนะ แต่ก็นี่ออกดอกให้ดูก็โอเคก็สวยเลย แดงอุดมทรัพย์เนี่ยค่อนข้างที่จะต่อกิ่งง่ายนะครับ จากที่ได้ทำมา นี่ก็ต้นนี้เนี่ยซื้อต้นมา มาเป็นเพื่อมาเป็นแม่พันธุ์นะครับ เป็นดอกซ้อนนะครับ ดอกซ้อน จำชื่อนี้ไม่ได้หลายครั้งแล้วกับชื่อตัวนี้นะก็สวยสวยดีนะครับ สวยดีตัวนี้ นี่ต้นนี้ ทำรากตะขาบน่าจะโอเคเลยนะแต่กิ่งเมนกลางเนี่ยยาวมาก เขายืดหาแสงสุดยอดเลย กิ่งเมนกลางนะแต่ไซส์นี้กำลังทำรากตะขาบสวยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้พัฒนาต่อไปว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะ ตัวนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์แดงอุดมทรัพย์เนี่ยจะให้ดอกดีนะครับ ให้ดอกดีไม่หวงดอกเท่าไหร่ ปลูกยังไงก็ออกดอกนะครับ ต้นเล็กๆก็ยังออกดอกก็มีนะครับสำหรับแดงอุดมทรัพย์ แต่ถ้าเป็นพวก สายพันธุ์ที่เป็นดอกซ้อนดอกอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะหวงนะครับ หวงดอก นี่ต้นนี้เป็น ตอนกิ่งนะครับ ต้นนี้เป็นตอนกิ่ง ไอ้ที่เห็นรากๆของเขาเนี่ยก็คือรากจากการตอนกิ่งที่คงเหลือไว้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับ ตอนกิ่ง โครงการว่าจะให้เขา เป็นเหมือนทรงต้นไม้ทรงสูงๆไปแล้วก็มีพุ่มข้างบน ครับเป็นพุ่มแบบธรรมชาติไม่ได้ตัดแต่งกิ่งแต่อย่างใดนะครับ ต้นนี้ก็ ตัดเอากิ่งไปทำการนั่งแท่นแล้ว กำลังงอกกิ่งมานะการตัดกิ่งในช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันจะทำให้กิ่งไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นการตัดกิ่งนะครับ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยกิ่งมันจะยืดยาวนะครับ เราตัดช่วงนี้เนี่ยกิ่งมันจะงอกเร็ว แต่ถ้าตัดในช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ย กิ่งจะไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ตายนะ ก็คือก็งอกอยู่นะวันนี้มาดูวิธีการดูแลชวนชมนะครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวผ่านหนาวมาแล้วล่ะ ตอนนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะก็มาแชร์นะครับ วิธีการในการดูแลนะครับ เพื่อที่จะให้ชวนชมแข็งแรงรอดพ้นในช่วงหน้าร้อนนี้ไปได้นะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ก็เราก็ ใช้รดน้ำเช้าเย็นนะครับ ถึงแม้ว่าชวนชมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขาดน้ำเยอะเกินไปเนี่ย สังเกตจากใบของเขาเนี่ยมันจะร่วงนะครับ ใบจะร่วงแล้วก็จะมีดอกออกมา ให้นิดนึง แต่บางต้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไม่ออกมาใบไม่ออกมานะครับ ใบไม่ออกมาคือไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ยลำต้นเขาก็จะซูบผอมลงไป ครับ จากที่ลำต้นจะต้องเต็มนะครับ เต็มออกมาแต่ลำต้น ไม่ได้ น้ำ นะครับ ได้แค่น้ำหมอกกลางคืนแล้วก็กลางวันได้แค่นิดเดียวเนี่ยลำต้นเขาจะสะสมน้ำได้ไม่เต็มที่นะครับ เหมือนคนเราเนี่ยกินน้ำไม่เต็มที่แล้วมันก็จะผอมผอมผอมไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอถึงในช่วงของหน้าฝนมาเนี่ย มีน้ำฝนมีอะไรมาให้เขากินเนี่ยเขาจะกินเต็มที่กินบางทีนี่พุงแตกไปเลยก็มีนะครับนี่เหมือนอย่างเงี้ย อันนี้คือไม้ที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ ตรงโคนต้นอะไรเขาเนี่ยมันจะแตกลายงาออกมาเนี่ยคือต้นไม้กำลังกินน้ำนะครับ ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยผมรดน้ำนะครับเขาก็พยายามสะสมน้ำเข้ามาในตัวของเขาเยอะๆ เพื่อว่าโอกาสข้างหน้าอาจจะ ไม่มีน้ำกินนะครับอันนี้ต้นนี้ก็กิ่งนี้เป็นกิ่งเดิมนะ ไม่เอาไว้ดีกว่า เพราะว่า รู้สึกจะสวยกว่า กิ่งนั่งแท่นข้างบน นี่อันนี้เป็นกิ่งเดิม เป็นสายพันธุ์เดิมนะครับ ก็เด็ดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับไม่เอาไว้นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ตรงปลายแท่นเนี่ยไม่สวย ครับการดูแลชวนชมในช่วงหน้าร้อนนี่ก็ไม่เทคนิคอะไรมากนะครับรดน้ำให้เพียงพอนะครับให้เพียงพอก็คือว่าเราลดอาจจะไม่ได้ลดตอนเช้าแต่ก็ลดตอนเย็นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตอนเช้าเนี่ย มันก็จะเป็นการดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเช้าเราไม่ได้ลดจริงๆตกเย็นมาเราก็ต้องลดครับวันละ1ครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อที่จะให้ รากของเขาเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับสามารถหาอาหารได้ต่อเนื่องนะครับ เกิดว่าเราให้ปุ๋ยให้อะไรเนี่ยให้ในช่วงเช้า เพราะว่าปากใบเขาจะเปิดในช่วงเช้าแล้วก็จะได้รับปุ๋ยได้รับเคมีที่เราให้เนี่ยได้เต็มที่นะครับ สำหรับชวนชมที่ปลูกไว้นะครับก็ส่วนมากแล้วก็แดงอุดมทรัพย์นะครับเยอะเลยอันนี้คือกิ่งนั่งแท่น นะแทบจะกลืนต้นเดิมไปแล้ว แดงอุดมทรัพย์เวลาออกดอกเขาก็จะออกเป็นช่อเป็นพุ่มนะครับนี่ตัวนี้ แทงช่อดอกออกมาเลยรีบสงสัยจะรีบ นี่ก็จะเป็น จะรักษารากเขาให้มันเป็นรากแบบธรรมชาติไม่ตัดนะก็ต้นนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นี่ก็เริ่มแทงช่อดอกออกมาแล้ว ครับสำหรับที่สวนก็ มีไม้ประมาณเท่านี้นะครับไม่ได้เป็นไม้ใหญ่ไม้ประกวดเท่าไหร่มากนะครับเป็นไม้ทรงเน้นไปแนวสีสันมากกว่านะครับผมเน้นในแนวสีสันก็จะแฝงไปด้วยลำต้นโขดอะไรที่ออกโชว์ลีลาสักหน่อยนะครับรากตะขาบเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ยังทำไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ นะก็คือว่าถ้าจะทำรากตะขาบเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการดูแลรากเนี่ยพอสมควร อันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งที่แยกออกมานะครับอีกส่วนข้างหลังก็คือกิ่งมันจะยืดยาวเดี๋ยวเข้าช่วงหน้าฝนเนี่ย คงต้องไล่ตัดนะครับพอเราตัดออกเนี่ยมันก็จะเกิดดอกออกมาเป็นพุ่ม สำหรับการดูแลในช่วงหน้าแล้งนี้นะครับหน้าแล้งนี่ รดน้ำให้เพียงพอก็ เพียงพอแล้วนะครับ ครับสำหรับการดูแลชวนชมในช่วงหน้าแล้งนี้นะครับ ก็ ดูแลเรื่องน้ำนะครับ เรื่องความชื้นให้เพียงพอนะครับกลางคืนเนี่ยมันจะมีหมอกลง ถ้าสังเกตตอนเช้าๆนะครับผมมาสังเกตตอนเช้าเนี่ยกลางคืนตอนเช้าเนี่ยมันจะมีน้ำหมอกคลุมตามกระถางอยู่ค่อนข้างที่จะชื้นนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็รดน้ำตอนเช้าล้างใบล้างต้นเขาออกนะครับเดี๋ยวมันจะเจอปัญหาเรื่องของราน้ำค้างที่มาตอนกลางคืนได้นะครับแล้วก็ตอนเย็นก็รดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เอาเพียงแค่ให้เขามีความชื้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ครับสำหรับการดูแลชวนชมในช่วงหน้าแล้งนี่นะครับ แค่ควบคุมในเรื่องของความชื้นในปริมาณน้ำให้เพียงพอเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
วันนี้คนรักชวนชมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ